ข้อดีก็คือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายนะ วางโชว์ไว้นานๆ มันก็จะไม่แฟบไม่ฟีบดูไม่เหี่ยว ไม่เหมือนกับทอดมันทั่วๆไปที่แบบทอดไว้แป๊บเดียวมันก็จะเหี่ยวแล้วใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยคือไม่เหี่ยวแน่นอนเนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำทอดมันหมูสูตรโบราณค่ะ แต่ว่าเราจะมีการปรับสูตรนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันเด้งดึงมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมลับที่ใส่แล้วทำให้ทอดมันหมูของเราเนี่ยถึงจะทอดไว้นานๆแล้วก็ไม่เหี่ยวนะคะ แค่กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็เข้าไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะครับ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลย อันดับแรกเลยนะครับ เราจะใช้เป็นตัวหมูสับเลยนะครับ ผงปรุงรสรสหมูแบบเค็มนะครับ น้ำตาลทรายขัดสีน้อยครับ ผงแอคคอร์ด น้ำมันหอย พริกแกง แป้งข้าวโพด ใบมะกรูด มะพร้าวขูด แล้วก็ไข่ไก่ครับ หลังจากที่เราดูส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปลงมือทำกันได้เลยครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะมาหั่นใบมะกรูดกันนะครับ วิธีการหั่นก็คือให้นำใบมะกรูดของเราครับ ที่เราทำการเด็ดก้านออกเรียบร้อยแล้วนะครับนำมาเรียงต่อกันให้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ วางทับกันไปเลยครับ ให้เอาด้านเรียบๆเนี่ยครับที่ออกมาจากก้านครับ มาวางให้เป็นแนวเสมอกันนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการม้วนนะครับ ม้วนให้แน่นได้เลย พอเราม้วนแน่นขนาดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เราทำการซอยครับ มันก็ออกมาเป็นเส้นสวยเลยนะครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะเป็นเส้นๆฝอยๆประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ทำการซอยใบมะกรูดส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำหมูสับมาใส่ในเครื่องบดได้เลยนะครับ นำหมูสับของเราไปบดก่อนเลยนะครับ ที่เราต้องบดหมูสับก่อนเพราะว่าจะทำให้เนื้อหมูสับของเราเนียนมากขึ้นด้วยครับ คอยเกลี่ยๆช่วยด้วยนะครับ เพราะว่าด้านบนนี้มันอาจไม่ลงไปถึงข้างล่างนะครับ จะทำให้เนื้อหมูสับของเราไม่ละเอียดครับ พอตัวหมูสับของเราเริ่มละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราทำการใส่พริกแกงครับ ตามด้วยผงแอคคอร์ด แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย ผงปรุงรสรสหมู น้ำมันหอย เสร็จแล้วก็เราทำการปั่นให้รวมกันได้เลยครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้ว ทีนี้ให้เราทำการตอกไข่ใส่ลงไปครับ หลังจากที่เราตอกไข่ใส่ลงไปเสร็จแล้ว เราก็ทำการปั่นอีกรอบนึงครับ อันนี้เราปั่นเบอร์เบาก่อนเพื่อให้ไข่มันแบบกระจายไปทั่วก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปั่นเป็นเบอร์แรงได้เลยครับ พอเครื่องทุกอย่างเริ่มเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปให้เราทำการใส่มะพร้าวขูดครับ สำหรับมะพร้าวขูดเดี๋ยวเราจะทยอยใส่นะครับ อันนี้เราจะเกลี่ยตัวหมูของเราจากด้านบนลงไปด้านล่างนะ เป็นการช่วยให้เขาปั่นได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับ พอจะปั่นรอบต่อไปแล้วก็ใส่มะพร้าวส่วนที่เหลือลงไปครับ แล้วก็ปั่นลงไปอีกรอบหนึ่งครับ ก็ให้เราทำการปั่นไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าตัวเนื้อของทอดมันของเราจะรวมเป็นเนื้อเดียวกันกับมะพร้าวเลยนะครับ นำไปพักไว้ก่อนครับเราจะใส่ชามผสมไว้ก่อนนะ หลังจากที่เราเอาทอดมันหมูของเราออกมาจากเครื่องปั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะนำตัวทอดมันหมูของเรานะครับ มาโขลกรวมกับใบมะกรูดนะครับ และให้เราเตรียมอ่างผสมอีกใบหนึ่งครับ ซึ่งในนี้เราก็จะหล่อด้วยน้ำเปล่าผสมน้ำแข็งนะครับ แต่ให้มันเย็นเลยนะ ทีนี้เราก็มาโขลกทอดมันของเราได้เลยครับ นี่นะครับ ใส่ทอดมันลงไปในครกเลยครับ ที่เราต้องนำทอดมันมาโขลกอีกรอบนึง เพราะว่าจะทำให้ตัวทอดมันของเรามีความเนียนละเอียดและก็เหนียวมากขึ้นด้วยครับ แล้วก็ทำการโขลกไปได้เลยครับ ให้เนื้อมันเหนียวๆเลยนะครับ และระหว่างนี้เราก็ทยอยใส่ใบมะกรูดลงไปครับ เพื่อที่มันจะได้เข้ากันหมดเลยนะครับ เรื่องของใบมะกรูดนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าเกิดจะทำขายอยากให้มีรสชาติกลิ่นหอมมากก็สามารถใส่เพิ่มมากได้เลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการตักขึ้นไปพักไว้ใส่ในอ่างผสมที่เราทำการหล่อด้วยน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ และเราก็พักอย่างนี้ไว้ก่อนครับอ้อแล้วก็เมื่อกี้เราแอบใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับ
หลังจากที่เราผสมตัวทอดมันหมูของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าสีจะออกมาประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสีธรรมชาติของตัวพริกแกงที่เราใช้นะคะ คือเราใช้เป็นพริกแกงเผ็ดธรรมดานะ ไม่ได้ใช้เป็นพริกแกงแดง มันก็เลยไม่ได้แดงมากนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เป็นพริกแกงแดงที่มันแดงมากๆอยู่แล้ว ก็อาจจะสามารถที่จะทอดไปได้เลยทั้งแบบนี้นะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ทำขายนะ เราก็แนะนำว่าให้ทำให้สีมันสดใสอีกนิดนึงนะคะ ดังนั้นเราก็มี option เสริมให้นะสำหรับคนที่ทำขายค่ะ เราจะใช้เป็นสีผงนะคะ สีผงตัวนี้เป็นสีส้มแสดนะคะ ไม่เอาสีแดงหรือว่าสีส้มนะ มันจะดูน่ากลัวเกินไป ให้ใช้สีส้มแสดค่ะ ใช้แค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็เอามาผสมกับน้ำอุ่นนะคะ นี่ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ใช้สีน้ำนะ เพราะว่าสีน้ำอ่ะมันจะไม่ค่อยเข้มข้นนะคะ สีมันจะไม่สวยเท่ากับการที่เราเอาสีผงมาละลายน้ำเองค่ะ หลังจากนั้นก็ผสมลงไปในทอดมันหมูของเราได้เลย แล้วก็ต้องรีบคลุกแบบอย่างรวดเร็วเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำแข็งที่หล่อไว้ออกก่อน เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าตัวทอดมันหมูของเรามันเหนียวมากๆเลยนะ คือแบบเนี่ยคนแทบจะไม่ไปเลยนะคะ สูตรนี้รับประกันเลยนะว่าเหนียวหนึบเด้งแน่นอนค่ะ แล้วก็ก่อนจะทอดนะคะ อย่าลืมว่าต้องหล่อเอาไว้ด้วยกะละมังที่ใส่น้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งเอาไว้ตลอดเลยนะคะ คือเพื่อนๆไม่ต้องกังวลใจไปว่าเรื่องใส่ของสีผสมอาหารนะคะ เพราะว่าทอดมันที่เพื่อนๆทานอยู่ในตลาดทั้งหมดนี้ใส่นะคะ ทอดมันปลาน่ะใส่นะ แต่ว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็นทอดมันหมูโบราณเขาจะไม่ได้ใส่สีนะคะ แต่อันนี้เราก็แบบ apply นิดนึงนะคะ ให้มันดูน่ารับประทานมากขึ้น เพราะว่าเราอยากเอาไปขายทางแบบพวกแอปส่งอาหารทางออนไลน์เนาะให้มันดูหน้าตาน่าทานหน่อยก็เลยเพิ่มสีนิดเดียวค่ะ โอเคประมาณนี้นะคะ เห็นไหมยังหนึบอยู่เลย เท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาปั้นก้อน ซึ่งในระหว่างที่เราปั้นก้อนเราก็ต้องหล่อด้วยน้ำเย็นเอาไว้อย่างนี้ตลอดค่ะ
ต่อไปเราจะมาปั้นตัวทอดมันหมูกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกครับให้เรานำถาดมานะครับ ถาดเปล่าๆอย่างนี้เลยนะครับ1ใบเนาะ เสร็จแล้วให้เราเทน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้ครับ เทลงไปในถาดนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้พอนะ เพื่อทำการเคลือบถาดไว้ครับ เพราะว่าเวลาหลังจากที่เราปั้นตัวทอดมันแล้ว มันจะได้ไม่ติดกับถาดนะครับ เสร็จแล้วให้เราเกลี่ยครับ เกลี่ยให้ทั่วเลยนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำที่เราจะไว้จุ่มนะครับ ให้เราทำการใส่น้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูลงไปด้วยครับ นิดนึงเป็นการเคลือบความมันให้กับผิวน้ำเรานะครับ เพราะว่าเวลาที่เราจุ่มไปจะได้มีพวกน้ำมันติดมากันในมือเรานะครับ ประมาณนี้เลย ทีนี้ให้เราทำการขึ้นรูปตัวทอดมันของเรานะครับ ลักษณะจะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็จะชั่งน้ำหนักนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ลูกละ 14-15 กรัมนะครับ
จริงๆขนาดลูกเนี่ยจะเท่าไหร่ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เราอยากให้มันแบบได้แบบพอดีคำเนาะเราก็เลยทำไซส์นี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปปั้นที่เหลือให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันหลังจากที่ปั้นเสร็จแล้วค่ะ
และนี่ก็คือตัวทอดมันหมูของเราที่เราขึ้นรูปไปแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะกลมๆอย่างนี้นะ วิธีการครับให้เรานำไม้พายยางอย่างนี้นะครับ เอาไปจุ่มในน้ำมันก่อนนะครับ จุ่มน้ำมันแล้วก็พอให้มันแบบหมาดๆนะ เสร็จแล้วให้เราทำการกดลงไปครับ ไม่ต้องกดแรงมากนะครับ ให้มันออกลักษณะแบนๆนิดนึงประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดลงไปทุกลูกก่อนทอดนะครับ และหลังจากที่เรากดตัวทอดมันของเราจนแบนได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการทอด ซึ่งในวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ ซึ่งตัวน้ำมันหมูนี้สีจะเข้มกว่าน้ำมันพืชทั่วไปนะครับ ทอดด้วยไฟกลางไปทางอ่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรานำตัวทอดมันครับ ลงมาจุ่มใส่ตัวน้ำมันหมูของเราครับ แล้วก็ทยอยทอดไปครับ แนะนำว่าอย่าใส่ไปทีเดียวเยอะๆนะครับ ไม่อย่างนั้นเวลาเราทอดเนี่ยตัวทอดมันมันจะมาติดกันข้างใต้ได้นะครับ แล้วก็จะทอดอย่างนี้ครับด้วยไฟกลางไปทางอ่อนไปเรื่อยๆครับจนกว่าตัวทอดมันหมูของเราจะลอยขึ้นมานะครับ เรายังไม่ต้องพลิกนะครับเราแค่แซะๆมาไม่ให้มันติดกระทะครับหลังจากที่เราทอดมาแล้วนะครับเป็นเวลาประมาณ5นาทีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความร้อนของเตาในแต่ละเตาด้วยนะครับว่าจะขนาดเท่าไหร่เนาะแล้วเอาสีให้ประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องให้มันแดงมากกว่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีความร้อนแฝงอยู่ข้างในมันจะขึ้นมาแดงต่ออีกรอบหนึ่งครับเสร็จแล้วเรานำมาพักไว้บนตะแกรงนะครับให้คลายความร้อนก็ให้สะเด็ดน้ำมันครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ แล้วทีนี้เราก็ทอดตัวทอดมันของเราในเซตต่อไปให้หมดได้เลยครับ
ทาดาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับทอดมันหมูของเรานะคะ ซึ่งสูตรนี้ก็ค่อนข้างจะออกแนวแบบเป็นสูตรโบราณนิดนึง มีการใส่ในส่วนของมะพร้าวขูดด้วยนะคะ ก็จะทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้นกว่าทอดมันปกติเลยละค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตชิมให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ นี่ดูข้างในนะคะ จะบอกว่าเนื้อแน่นมากๆนะคะ เหมือนพวกลูกชิ้นเลย เนี่ยกดแทบไม่ลงเลยเพื่อนๆเห็นไหม คือพยายามออกแรงแล้วนะ แต่มันแบบไม่ยวบเลยนะคะ ข้อดีก็คือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายนะ วางโชว์ไว้นานๆ มันก็จะไม่แฟบไม่ฟีบนะคะ ดูไม่เหี่ยว ไม่เหมือนกับทอดมันทั่วๆไปที่แบบทอดแป๊บเดียวมันก็จะเหี่ยวแล้วใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยคือไม่เหี่ยวแน่นอนเนาะ เดี๋ยวมาชิมกันดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ ไม่รู้พูดว่าไงอ่ะ เหมือนตามภัตตาคารจีนดังๆอ่ะ รสชาติมันนวลเนียน หอมพริกแกงขึ้นจมูกเลยนะคะ แล้วก็ไม่เผ็ดมากเกินไปนะคะ อันเนี้ยเชื่อว่าเด็กๆทานได้นะ แล้วก็รสชาติอ่ะกลมกล่อม เพื่อนๆไม่ต้องไปลองถูกลองผิดเองเลยนะคะ อันนี้เราทดสอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าอันนี้เป๊ะจริงๆเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำขายนะคะ เชื่อได้เลยว่าลูกค้าติดใจอย่างแน่นอนเนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ราคาหมูมันค่อนข้างแพงนะคะ ในช่วงที่เราถ่ายทำรายการอยู่เนี่ย ราคาหมูแพงที่สุดในรอบ 50 ปีเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในส่วนของต้นทุนนะคะ ในช่วงนี้ก็อาจจะแพงนิดนึง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำขายจริงๆ ก็ไปคิดเอาในราคาหมูที่เพื่อนๆซื้ออยู่จริงๆในขณะนั้น แล้วก็ไปหารเอาใหม่นะคะ แต่ว่าในส่วนของต้นทุนตรงนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คะเชฟแว่น
ก็สำหรับต้นทุนรวมเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะ จะอยู่ที่ 198 บาท 30 สตางค์ครับ
ทำได้ทั้งหมดกี่ลูกคะ
ทำได้ทั้งหมด 106 ลูกครับ ก็จะตกลูกละ 1 บาท 87 สตางค์
ก็ตีไปว่า 2 บาทละกันเนาะ ซึ่งเวลาที่เพื่อนๆทำขายนะคะ เราแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยหากล่องมาแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกล่อง R4 นะคะ ก็เราจะลองด้วยใบตองนิดนึงนะคะ แล้วเราก็ใส่แตงกวาลงไปหน่อยนะคะ ประดับให้สวยงามเนาะ แล้วเราก็เอาตัวทอดมันของเรานะคะ ใส่ลงไปได้เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายก็อย่าลืมใส่ถุงมือกันด้วยนะคะ อันนี้เราทำทานเองก็ขออนุญาตใช้มือแล้วกันเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กล่องนะคะ ถ่ายรูปสวยๆ เอาไว้ไปโพสต์ขายตามแอปส่งอาหารได้เลยนะคะ คือเมนูนี้ไม่ค่อยมีคนทำขายนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำขายก็จะแตกต่างจากเจ้าอื่นนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆมีโอกาสที่จะขายดีได้นะ แนะนำว่าให้ไปทำสติกเกอร์ที่เป็นยี่ห้อแบรนด์ของตัวเองนะคะ มาติดไว้บนกล่อง ก็จะทำให้สร้างเอกลักษณ์ของเรานะคะ แล้วก็จะยิ่งทำให้ขายดีมากขึ้นค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดว่าอยากจะได้รูปสวยๆนะคะ เอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะ ให้ตามไปได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นนะคะ เดี๋ยวเราจะโพสต์รูปไว้ให้นะคะ อนุญาตเพื่อนๆเอารูปไปใช้ฟรีได้เลย ไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ ขอแค่อย่างเดียวคอมเมนต์บอกเราไว้ใต้คลิปนิดนึงนะคะ ว่าขอนำรูปไปใช้เท่านี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะสำหรับยี่ห้อเครื่องปรุงนะคะ เราจะโพสต์บอกเอาไว้ให้ในกลุ่มของเชฟแว่นนะ ซึ่งเราก็ได้ใส่ลิงก์ทางไปกลุ่มของเชฟแว่นให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตให้ ผู้ช่วยตากล้องชิมแล้วก็บอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เป็นเมนูโปรดของผู้ช่วยตากล้องเลยค่ะ เดี๋ยวมาถามความคิดเห็นของผู้ช่วยตากล้องนะคะ ว่าชิมแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
ครับน่าชิมแล้วนะมันก็อร่อยมากๆคือเหมือนร้านอาหารไม่บอกชื่อร้านเนาะไม่ต้องบอกชื่อร้านเนาะแต่ว่า
<laughs> เหมือนร้านดังๆ
เป็นร้านอาหารดังๆที่โคราชเลยครับอร่อยจริงๆ
เห็นไหมแล้วก็ตอนนี้นะคะที่เพจของเชฟแว่นเนี่ยเรามีคอร์สสอนทำอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สสลัดไฮโซ หมูสะเต๊ะ หมูปิ้งสามนุ่ม น้ำจิ้ม10อย่างก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลยนะคะ ใครสนใจคอร์สไหนก็อย่าลืมตามเข้าไปสอบถามกันได้ที่แฟนเพจของเชฟแว่นนะคะ และถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ